ดีค่ะเหยียบแมวไอ้แด่ตอนเซตี้วินสันนะคะ ก็เหยียบไอ้นี่ก็เหยียบแมวอีกนะคะ ต้องมัดไว้กับเรา มันเห็น ออกดอกนะคะสามดอกเลย กับกับที่ต้นมาหนองเศร้าเหมือนกันนะ ตอนเดียวกันยายแมวแยกไปให้แต่ของหนองเศร้าได้ดินดีห้าม หนองเศร้ามาหน้าดินในเมืองในกุในลำเมืองนะคะลำเมืองหรือว่าลำตาล เอามาผสม แต่ก็ยายแมวยกไม่รอดนัก นี่ยายแมวให้เล่ดอก ออกทีเดียวสามดอกนะคะ ยายแมวไม่ได้นะคะหัวเนียนแต่น้องเศร้าดูมันได้ โอ้ยายแมวไม่ซื้อ ดินมันไม่ได้เปลี่ยนนะคะมันมัน มันเต็มในตั้งนะคะยายแมวใส่ตั้งไว้ถ้ามันเห็นกลั้นแล้วนะยายแมวมัดไว้กับโซ่ ดอกสวยนะเลยแต่น้องอยู่ ที่แม่มัดจวงหลังนะคะมัดไว้กับโซ่